สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิม Smile นะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูน้ำหมักจุลินทรีย์จากเปลือกมะนาวนะคะ ตอนนี้ก็ได้1อาทิตย์แล้วนะคะ เป็นน้ำหมักที่เราทำใช้เองนะคะ เอาไว้รดแปลงผักที่สวนนะคะ อันนี้ก็จะมีนางลักผักชีแล้วก็ผักชีลาวนะคะ ก็ปลูก แล้วก็ได้ใช้ปุ๋ยที่สวนตัวเองนะคะ ที่ทำเองนะคะ อันนี้ก็ปุ๋ย ที่เราทำเราก็จะนำมาเทใส่ถังดำไว้นะคะ เพื่อที่จะหมักไว้ให้ได้นานที่สุดนะคะ เพื่อที่จะได้ให้เปลือกมะนาวนี้ได้เปื่อยนะคะ กลายเป็นน้ำปุ๋ยหมักจุลินทรีย์สำหรับน้ำหมักที่เราทำนี้นะคะ ก็ได้1อาทิตย์แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเทใส่รวมไว้ในถังดำใหญ่นะคะ เพื่อที่จะได้เก็บไว้ใช้นานๆเนาะ อันนี้เปลือกมะนาวนะคะ ก็จะเริ่มเปื่อยนะคะ ก็จะมีอีก2ถังขาวนะคะ ที่2คุเนาะ ที่ทำไว้เมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะ เราก็จะนำมาเทรวมกันไว้นะคะ เปลือกมะนาวนะคะ ก็สามารถ นำมาทำเป็นปุ๋ยได้อย่างดีเลยนะคะ เพื่อนๆ สำหรับน้ำหมักจุลินทรีย์จากเปลือกมะนาวที่เราทำขึ้นมานี้นะคะ ก็จะช่วยบำรุงดินนะคะ ก็จะได้ทำให้พืชผักที่เราปลูกนะคะ สวยงามเนาะ ค่ะ อันนี้นะคะ ก็ เนื้อมะนาวก็จะเริ่มเปื่อยไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ เนื้อมะนาวที่เราหมักไว้ได้1อาทิตย์นะคะ สีเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนจากสีเขียวกลายเป็นเนื้อเปื่อยเป็นสีเหลืองนะคะ เหมือนมะม่วงดองเหมือนของหมักของดองเนาะ ยิ่งหมักยิ่ง ดองไว้นานเท่าไหร่ก็ยิ่งเปื่อยไปเรื่อยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะได้อาทิตย์หนึ่งเนาะ เนื้อของเขาก็จะเริ่มเปื่อยเริ่มรุ่ยไปเองนะคะ เวลาเราจะเอาไปผสมน้ำเราก็คัดเอาแต่ตักเอาแต่น้ำนะคะ
นี้มันได้วันที่เท่าไหร่แล้ว ก็ไม่รู้นะ
ไปผสม ในถังแล้วก็รดนะคะรดตามแปลงผักนะคะ ก็จะช่วยบำรุงดินนะคะ ก็ถือว่าเป็นการนำสิ่ง พืชผักนะคะ ที่เหลือใช้นะคะ ที่เราทำน้ำยาล้างจานเสร็จแล้วเราก็ไม่ทิ้งนะคะนำมาทำน้ำยานำมาทำปุ๋ยหมักจุลินทรีย์ไว้ใช้เองนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ มีเปลือกมะนาวนะคะ ก็ลองเอามาทำดูนะคะ ปุ๋ยหมักจุลินทรีย์จากเปลือกมะนาวนะคะ เอาไปรดพืชผักสวยงามจริงๆค่ะ เพราะว่าที่สวนเราก็ได้ปุ๋ยหมักน้ำปุ๋ยหมักจากสวนนะคะ ที่เราทำเองเนาะเอาไปรดพืชผัก ก็มีทั้งเปลือกมะนาวมีทั้งกากผลไม้ พืชผักเศษอาหารที่เรากินเหลือเราก็สามารถนำมาเทใส่ถัง ไว้ทำปุ๋ยหมักได้นะคะสำหรับคลิปนี้คิม Smile ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ